สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 และก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อของ ทีมชาติบราซิลนะครับตัวเหย้าที่ใช้แข่งใน ฟุตบอล โคปาอเมริกาล่าสุดแล้วก็เป็นใช้ในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกด้วยนะครับ แล้วก็ เสื้อตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีสีเหลืองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมาะกับน้องคนหนึ่งมากๆที่ ต้องบอกว่าเป็นหน้าต่างบานแรกของวง BNK48 ที่ทำให้ใครหลายคนเข้ามาชื่นชอบ วง BNK48 จนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ อ่ะลืมบอกไปสีเหลืองเป็นสีที่น้องน่าจะชอบด้วยนะครับเห็นตอนน้องอยู่ในวงน้องใส่สีนี้ บ่อยมากช่วงที่เข้าวงมาแรกๆนะครับก็คาดเดาว่าเป็นเช่นนั้นนะอ่ะก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า เสื้อตัวนี้ เป็นเสื้อของน้องคนใดนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องมิวสิค แพรวาสุธรรมพงศ์ อดีตสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 และน้องก็ ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนั่นแหละนะครับว่าน้องคือหน้าต่าง บานแรกของวง BNK48 เลยก็ว่าได้นะครับก็ เป็น center เพลงหลักคนแรกของวงนะครับจะบอกว่าน้องไม่ใช่หน้าต่างบานแรกของวงมันก็ดูจะไม่ให้เกียรติน้อง ไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ต้องยกให้น้องนะครับ อย่างแท้จริงเลยนะครับแล้วก็ เรื่องที่ผมจะพูดถึงน้องมิวสิกในวันนี้เนี่ยอ่ะไม่ใช่เรื่องของน้องในบทบาทของหน้าที่การเป็นไอดอลนะครับว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็ ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ไอดอล แบบเต็มตัวสักเท่าไหร่แล้วนะครับจะมีขึ้นเวทีร้องเพลงบ้างตามงานต่างๆอันนั้นก็ ว่ากันไปนะครับแต่ว่าหน้าที่หลัก ต่อของน้องตอนนี้เนี่ยก็คือนักแสดง ละครหรือภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่แต่หลังๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นละครซีรีส์นะครับแล้วก็ ถ้าทุกคนจำกันได้เนี่ย เรื่องของการแสดงเนี่ยน้องมิวสิกก็ทำหน้าที่ได้ ไม่เป็นสองรองใครไม่เป็นสองของ ก่อนตอนที่น้องทำหน้าที่เป็นไอดอลเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าโอ้โหถึงขั้น ได้รางวัลจากหลากหลายสถาบันมาการันตีแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า น้องเจ๋งมากๆนะครับ ท คือหลายสถาบันจริงนะทั้งเมืองนอกทั้ง เมืองไทยนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีรางวัล สุพรรณหงส์สาขานักแสดงสมทบ หญิงยอดเยี่ยมด้วยนะครับซึ่งมันเป็นรางวัลที่ใหญ่สุดในประเทศไทยและน้องก็คว้ามาได้นะครับจาก ภาพยนตร์เรื่อง Where We Belong นะครับ ก็ ถ้าใครยังจำกันได้นั่นคือการแสดงเรื่องแรกของน้องมิวสิกเลยนะครับและน้องมิวสิกก็ ทุ่มทุนมากๆนะครับจากที่ไว้ผมยาวก็ลงทุนตัดผมสั้น แล้วก็ ไปศึกษาวิธีการแสดงมากมายนะครับทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก่อนเลยแต่น้องตั้งใจขยันทำงานมากๆนะครับผู้กำกับก็ชมว่า น้องแสดงแบบมวยวัดอ่ะคือไม่รู้ เรื่อง ทักษะการแสดงเท่าไหร่แต่ก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับและน้องก็ ทำได้ดีจริงๆนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปดูก็ รู้สึกว่าน้องแสดงให้ได้เข้าถึงบทบาทมากๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ผมรู้สึกแค่คนเดียวนะครับคณะกรรมการคนทั่วไปอะไรต่างๆก็ชมน้องมากๆแล้วก็เนี่ย น้องก็ได้รางวัล มาประดับ ตู้โชว์ที่บ้านเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะแล้วก็กาลเวลามันก็ผ่านไปนะครับน้องมิวสิกก็ ใช้ชีวิตอยู่ในวง BNK48 จนหมดสัญญานะครับหมดภาระหน้าที่ในการเป็นไอดอลนะครับแน่นอนว่าชีวิตมันต้องเดินต่อนะครับน้องก็ ตัดสินใจที่จะ มุ่งหน้าไปเป็นนักแสดง เต็มตัวนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับแล้วก็ มีผลงานออกมาให้เราได้ชมกันเรื่อยๆนะครับที่เห็นกันตอนนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ2เรื่องแล้วนะครับหลังจากน้องจบการศึกษาออกมาก็เรื่องแรกก็คือเรื่อง หมอตลอดกาลนะครับที่น้องแสดงเป็น หมอ intern นะครับหมอฝึกหัดนะครับที่ โอ้โหต้องบอกว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะแสดงได้ ถ้าผมมองเข้าไปผมก็รู้สึกว่าน้องอินกับบทบาทมากๆแล้วเรารู้สึกว่า น้องเป็นหมอฝึกหัดจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่แบบเป็นน้องมิวสิกสวมชุดหมอ นะครับคือน้องทำให้เราเชื่อได้ว่าน้องคือคนคนนั้นจริงๆนี่คือเสน่ห์ของน้องมิวสิกนี่คือ สิ่งที่นักแสดงทุกคนต้องทำให้ได้นะครับและน้องมิวสิกทำได้จริงๆนะครับ ผมชอบเรื่องนั้นมากเลยนะหมอตลอดกาลน้องมิวสิกแสดงได้ดีมากจริงๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นไม่นานนักเนี่ยก็มีเรื่องใหม่ ตามมาติดๆนะครับก็คือเรื่อง ฝันของฉันคือฟันดาบนะครับดูชื่อก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับ การฟันดาบเนาะแล้วก็ ผมว่าน้องมิวสิกคงไม่เคยเรียนฟันดาบมาก่อนหรอกอาจจะมีใน หลักสูตร มัธยมหรือเปล่าที่ต้องเรียนกระบี่กระบองอะไรพวกนั้นมันมีเรียนฟันดาบไหมผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า น้องมิวสิกเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองต้องรับบทบาทเป็นแบบนักฟันดาบ น้องก็ไป ฝึกเรียนฟันดาบอย่างจริงจังนะครับแล้วเราก็เห็นผลงานของน้องเลยว่าโอ้โห น้องทำได้ดีมากๆนะทั้งดาบสากล ที่แบบแทงๆอย่างเงี้ยนะครับก็ คือด้วยความที่ผมมีพี่ชายที่เป็นนักฟันดาบมาก่อนผมก็จะรู้ว่า คนฟันดาบเขาจะทำมีท่วงท่าไงซึ่งน้องทำได้ดีมากๆทำได้เหมือนจริงนะครับรวมถึง อีกนั่นหนึ่งก็คือฟันดาบไทยอ่ะที่แบบใครดูในละครจะเห็นว่าคลิป คิวบูน้องมิวสิกที่ฟันถือดาบสองมือแล้วมีคนมาลุมตึ้ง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 ตรงนั้นน่ะคือแบบ โอ้โหโหดมากๆนะคือแบบถ้าไม่เจ๋งจริงทำไม่ได้หรอกนะครับแล้วไม่ได้ใช้สตันด้วยน้องทำของน้อง เองเลยอ่ะซึ่งแบบ โอ้โห ว้าวมากๆว้าวจริงๆนะครับแบบ สุดจริงมิวสิกแบบอันเนี้ยเอาใจไปเลยนะครับแบบที่ฟันดาบไทยตรงนั้นนะแบบโอ้โหเก่งเก่งมากๆเก่งมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ นั่นแหละครับน้องก็ทำให้ผมเชื่อได้อีกเหมือนกันว่าน้องคือนักฟันดาบจริงๆก็รู้สึก ประทับใจมากๆผมชอบเรื่องนี้มากๆนะแบบ ด้วยความที่เราเป็นคนชอบกีฬาด้วย ก็รู้สึกชอบเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ แอบหวังอยู่เรื่อยๆแหละว่า น้องมิวสิกจะมีผลงานทางการแสดงอีกหรือไม่เพราะว่าเราก็อยากดูแหละน้องทำได้ดีมาเสมอเลยนะครับแล้วก็ หลังจากรอได้ไม่นานนักนะครับหลังจากเรื่องฝันของฉันคือฟันดาบจบไปก็มีเรื่องใหม่เข้ามาก็คือ เรื่อง29ตัวประกันนะครับคือจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะถ่ายทำกันไว้นานแล้วนะเพราะว่า ตั้งแต่น้องจบการศึกษาจากวงใหม่ๆเนี่ยก็เห็นน้องถ่ายชุดแฟชั่นชุดนักเรียนเซตเนี่ยแบบเหมือนเล่นจะเล่นละครเรื่องนี้กันซึ่ง ในเรื่องก็มีทั้งเจนนิสทั้งเจนรวมอยู่ด้วยนะครับสมาชิกร่วมรุ่นเดียวกันนะครับซึ่ง แน่นอนล่ะด้วยความที่รอกันมานาน ว่าเมื่อไหร่จะฉายเมื่อไหร่จะออกอากาศพอได้ออกอากาศขึ้นมาเนี่ยผมก็ค่อนข้าง คาดหวังไว้สูงแหละว่าเอ้ยน้องมิวสิกจะได้รับบทบาทเป็นอะไรยังไงนะครับสรุปก็คือ เนื้อเรื่องคร่าวๆมันก็คือ ครูเขาจับนักเรียนเป็นตัวประกันนั่นแหละเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างนะครับ ก็กักตัวเด็กนักเรียนไว้ในห้องเรียนซึ่งน้องมิวสิกก็คือเด็กนักเรียนกลุ่มนั้นนะครับแต่ว่าดูมาหลายตอนเนี่ยมิวสิกก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ นานๆจะได้พูดสักทีซึ่งก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ยังไงวะ ยังไงว่ารอบนี้นะครับแต่ว่า พอมาถึงตอน หลังๆเนี่ย น้องมีบทบาทแล้วนะครับซึ่งบทบาทในเรื่องก็คือ น้องเป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าเป็นนักว่ายน้ำอยู่ในชมรมว่ายน้ำของโรงเรียนนะครับแล้วก็อยู่ๆก็โดนครู ไล่ออกโดย ออกจากชมรมโดยที่ไม่รู้สาเหตุ นะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวของในเรื่องน่าชื่อบีบีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวของน้องมิวสิกในเรื่องเนี่ย เขาเรียกว่าป่วยเป็นโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจอะไรสักอย่างนะครับที่ ไม่สามารถเล่นกีฬาต่อได้แล้วนะครับครูกับแม่ก็เลยปรึกษากันว่าจะบอกลูกยังไงดีก็สุดท้ายก็กลายเป็นโกหกลูกนะครับก็เหมือนกับว่าไป ไล่ออกโดยที่ลูกก็เข้าใจผิดว่า ไล่ออกว่ามีแฟนหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็เลยไม่ชอบครูคนนี้แล้วก็ ไปใส่ร้ายครูว่าลวนลามถูกลวนลามอะไร ทำร้ายจิตใจแล้วก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็พอโดนจับได้เนี่ยก็ ต้องออกมาขอโทษ ซึ่งโอ้โหไอฉากเสียใจฉากขอโทษฉากระบายอารมณ์ออกมาของน้องมิวสิกฉากนั้นเนี่ยคือแบบ สุดจริง สุดจริงนะครับคือดูแล้วเชื่อเลยว่าน้องเป็นบีบีที่ ตัวละครตัวนี้ที่แบบผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วแบบ เลยต้องจำเป็นต้องทำอย่างนี้นะครับแล้วพอบทขอโทษก็แบบ เหมือนแบบเสียใจมากๆจริงๆที่เข้าใจผิดซึ่ง น้องทำให้ผมเชื่อได้จริงๆว่า น้องคือตัวละครนั้น จริงๆนะครับซึ่งโอ้โหนี่แหละคือ ระดับนักแสดง ที่ได้รางวัลสุพรรณหงส์สมทบหญิงยอดเยี่ยมเขา บทเขาจะ แสดงฝีมือขึ้นมามันก็เจ๋งแล้วก็คู่ควรกับรางวัลนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็นนักแสดงเนี่ย จะโด่งดังจะอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่า จะมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายหรือว่าอะไรก็ตามไม่รู้แล้วแต่ครับแต่ สิ่งที่มันวัดได้จริงๆก็คือ เมื่อถึงเวลาที่ทำงานถึงเวลาที่ต้องแสดง คุณทำได้ดีขนาดไหน นะครับและน้องมิวสิก คือคนคนนั้นที่ทำได้ดีเสมอจริงๆในฐานะ นักแสดงก็ชื่นชมน้องมิวสิกมากๆแล้วก็หวังว่า ละครเรื่องต่อๆไป จะมีอะไรดีมีมาฝากกันอีกแต่ก็คงมีแหละเพราะหนูไม่เคยทำอะไรแย่ๆหนูทำแต่สิ่งดีๆมาตลอดให้พี่ว้าวได้เสมอจริงๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ